สำหรับใครที่หาแอปจำลองมือถือ ผมขอแนะนำ LDPlayer ที่สามารถเล่นเกมบน PC ได้เหมือนมือถือ ซึ่งผมก็ใช้เล่นเกมทุกๆเกมในช่องนะครับ ทางแอปภาพสวยและไม่กระตุกอีกด้วย ลิงก์โหลดอยู่ใต้คลิปสามารถไปโหลดกันได้เลย
สำหรับคนที่หาร้านเติมเกม ผมขอแนะนำ Wisdom Top Up ที่ถูกกว่าเติมเอง และมีเกมมากมายอาทิเช่น มหาเวทผนึกมาร Soul Land New World Valorant อาร์ โอ วี ปลอดภัย หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ บริการเติมเกมด้วยระบบอัตโนมัติ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง หรือกดลิงก์ด้านล่างของเราได้เลย
กราบสวีดัสสวัสดีทุกๆคนทุกๆท่านกันด้วยนะครับผมวันนี้เรามาอยู่กันในเกม Soul Land New World กับผม เอ็น ที Channel นะฮะคลิปวิดีโอวันนี้นะครับผมเราก็จะพาเพื่อนๆนะครับผมมาดูกิจกรรมใหม่ที่เพิ่งเข้ามานะฮะก็คือกิจกรรมอัญเชิญการ์ดวิญญาณนั่นเองนะครับผมก็คือของปีปีตงแล้วก็ตัวละครเฉินซินรวมถึงก็จะมีการ์ด อี เอ็กซ์ มากมายนะฮะวันนี้เดี๋ยวเราก็จะพาเพื่อนๆมาสุ่มด้วยนะครับผมในท้ายคลิปนะและรวมถึงนะครับผมวันนี้ผมก็จะมาแบ่งปันและกันสำหรับเทคนิคที่ผมนะฮะใช้ทำการ์ดพวกนี้เนี่ยผมขึ้น ยู อาร์ นะครับแล้วก็หาการ์ดพวกนี้ในระดับ SSR นะครับผมว่าหายังไงในทั้งเซิร์ฟจีนแล้วก็เซิร์ฟไต้หวันที่ผมลองใช้วิธีนี้มาตลอดละกันนะฮะอย่างแรกเลยละกันนะครับผมเราต้องมีการ์ด ยู อาร์ ก่อนนะครับผมซึ่งการวิธีขึ้น ยู อาร์ นะครับผมของแต่ละใบเนี่ยก็ง่ายมากๆเลยนะครับผมโดยกดเข้ามาที่การ์ดวิญญาณของเรานะครับผมและกดขึ้นการ์ดที่เราจะขึ้นนะฮะอย่างเช่นเราจะขึ้นการ์ดใบนี้ใช่ไหมเรากดคำว่าหลอมครับเราต้องมีการ์ดตัวมันเองนะครับผมทั้งหมดสามใบนะครับรวมการ์ดที่จะขึ้นด้วยรวมถึงก็ใช้การ์ดสังเวยระดับ SSR อยู่สองใบนะครับผมก็เลือกใช้ได้เลยแล้วพอเราได้การ์ด ยู อาร์ นั้นมาแล้วใช่ไหมทุกคนเราก็จะเอาการ์ด ยู อาร์ นะผมกดเข้ามาที่กระเป๋านะครับผมแล้วกดคำว่าแลกนะรวมถึงกดคำว่าการ์ดวิญญาณครับผมและกดคำว่าแลกเปลี่ยนการ์ดวิญญาณฮะนี่เลยอันนี้จะเป็นฟังก์ชันที่เราสามารถเอาการ์ด ยู อาร์ ธรรมดาหนุ่มขึ้นเป็นการ์ด อี เอ็กซ์ ได้เว้ยซึ่งตรงนี้ก็เป็นฟังก์ชันหนึ่งที่ผมรู้สึกว่า very good มากๆนะครับผมควรทำอย่างยิ่งนะซึ่งการ์ดที่ควรขึ้น ยู อาร์ เนี่ยผมเป็นควรเป็นการ์ดปลอมละกันนะผมการ์ด SSR แบบปลอมๆละกันนะฮะไม่ควรเอาการ์ด SSR แบบของแท้ไปแลกไม่ควรเอาการ์ด อี เอ็กซ์ SSR ไปแลกนะผมผมบอกไว้ก่อนเลยนะกันนะฮะเพราะว่าในการสังเวยตรงนี้เนี่ยมันก็จะหายไปเลยละกันนะผมแล้วก็ turn มาเป็นการ์ดใบนี้ละกันนะฮะนี่นะครับเราสามารถกดเข้ามาดูได้เดี๋ยวผมจะพาไปดูเซิร์ฟจีนด้วยละกันนะครับเพราะว่าเซิร์ฟจีนเนี่ยมันจะมีระบบที่สามารถเลือกการ์ดใบนี้ได้เว้ยแต่เซิร์ฟไทยยังไม่เข้ามานะผมก็ไม่ชัวร์เหมือนกันว่าในอนาคตจะเอาเข้ามาหรือเปล่านะครับรวมถึง limit ก็จะตามนี้เลยละกันนะครับผมสามารถแลกได้สามใบต่อเดือนกับสองใบต่อเดือนนะฮะซึ่งความแตกต่างเนี่ยมันก็แตกต่างกันไหมก็แตกต่างนะอันนี้จะใช้ทั้งหมดสองใบนะครับผม รวมถึงก็จะใช้หินอัปเกรดอีก ห้าสิบ อันนะครับผมเพื่อจะได้รับการ์ด อี เอ็กซ์ ใบนี้นะ ซึ่งการ์ดใบนี้สามารถเลือกได้เลยนะครับผมเป็นการ์ดที่เพิ่ม rate up ในกิจกรรมณตอนนี้ด้วยนะครับผมไม่ว่าจะเป็นเฉินซินหรือปีปีตงกูหลงอาอินนะครับผมก็สามารถเลือกใช้ได้เลยนะครับผมแล้วแต่เพื่อนๆเลยเนาะซึ่งวิธีการดูการ์ด SSR แบบปลอมกับว่าแบบไม่ปลอมเนี่ยผมดูยังไงนะฮะผมเคยบอกไปในคลิปที่แล้วนะผมถ้าใครยังไม่ดูสามารถกดไปได้ที่มุมขวาแล้วกันนะครับอันนี้คือบอกละเอียดมากเลยนะไม่ว่าจะเป็นทักษะการ์ดนะครับผมรวมถึง status การ์ดเนี่ยผมบอกไปหมดแล้วนะผมในคลิปเดียวเลยละกันนะฮะแต่ในคลิปนี้ผมก็จะบอกอีกทีหนึ่งละกันนะฮะวิธีการเช็คง่ายๆนะครับผมว่าการ์ดไหนเป็นการ์ดแท้ไม่แท้นะเราสามารถกดได้ที่เอ่อหลอมนะครับผมแล้วกดเลื่อนลงมานะกดรูปดวงตาตรงนี้นะครับผม status รองที่เป็นสีทองเนี่ยถ้าเป็นการ์ดปลอมนะผมมันจะมีสีทองแค่ใบเดียวเท่านั้นนะผมคือเลขเจ็ดนะก็คือออฟรองอันสุดท้ายนะฮะแต่ถ้าเป็นการ์ดแท้เนี่ยจะมีทั้งหมดสามออฟเลยละกันนะครับผมอย่างเช่นเฟิงเซินเทียนนะครับผมผมเปิดดูเลยละกันนะอันนี้ครับผมเอาเฮ้ยกดผิด หนึ่งครับผมสองฮะแล้วก็สามนะครับผมนี่เลยนะครับก็จะมีออฟรองถึงสามอันเลยที่เป็นสีทองแล้วกันนะฮะซึ่งการ์ดพวกนี้ควรขึ้น ยู อาร์ แล้วก็ใช้งานแล้วกันนะครับไม่ควรเป็นวัตถุดิบนะเพราะว่าผมกลัวอย่างเดียวเลยนะครับผมผมกลัวเพื่อนๆเนี่ยเอาการ์ดแท้เนี่ยไปเป็นวัตถุดิบมากๆเลย <laughs> เพราะอย่างเช่นไอ้หลงหลงเนี่ยเพื่อนๆเห็นแบบว่ามันเป็นแบบไอ้ตัวเด่นในในเรื่องหรือเปล่าเออแต่บางใบนะครับต้องบอกไว้ก่อนว่ามันก็เป็นการ์ดปลอมนะครับมันไม่ใช่การ์ดแท้นะก็เป็นวัตถุดิบได้เลยละกันนะครับผมขึ้นมาก็ค่าพลังก็จะแตกต่างกับที่เราขึ้นเป็น ยู อาร์ ใบอื่นๆละกันนะครับผมและวิธีหาอีกอย่างหนึ่งนะครับผมสำหรับสายฟรีอย่างเราเนี่ยผมกดเข้ามาคำว่ากิจกรรมได้เลยละกันนะฮะและมันจะมีเขียนอยู่นะครับผมซีซั่นล่าโต้หลัวนั่นเองนะฮะซึ่งเป็นกิจกรรมของหัวอู่ละกันนะครับผม เราสามารถกดคำว่าล้านคะแนนได้เลยนะซึ่งล้านคะแนนเนี่ยก็จะมีใบปีปิตงให้แลกด้วยละกันนะครับผมซึ่งถ้าเพื่อนๆทำกิจกรรมนี้แล้วก็กิจกรรมที่ผมบอกไปในเมื่อกี้นะครับผมเพื่อนๆก็ได้ปีปิตงขึ้นระดับ ยู อาร์ แบบฟรีๆเลยละกันนะง่ายดายมากๆเลยรวมถึงในอนาคตนะครับผมกิจกรรมที่เป็นกิจกรรมแบบนี้นะครับผมแบบว่าในสุ่ม rate up เพิ่มแบบนี้นะฮะมันก็จะมีการพ่วงกิจกรรมที่เอาแลก SSR นะครับผมขึ้นเป็น อี เอ็กซ์ ได้ด้วยนั่นเองนะครับผมแต่ในอนาคตเนี่ยน่าจะมาครับตอนนี้ยังไม่มาเนาะและภารกิจที่มาส่วนใหญ่นะครับผมก็จะเป็นภารกิจที่เราต้องสุ่มนะฮะแต่เป็นสุ่มในที่นี้ไม่จำเป็นต้องสุ่มแบบของ rare ก็ได้นะสุ่มแบบตู้ธรรมดาก็ได้นะครับผมเลยทำให้ผมรู้สึกว่าเราควรดองตั๋วสุ่มละกันนะครับผมถ้ารู้ว่ากิจกรรมมันใกล้จะเข้ามาแล้วเนาะเพราะว่าของรางวัลนี่คือคุ้มค่ามากๆเลยนะครับผมอย่างสุดท้ายนี่คือได้รับนี่เลยนะครับผมโอ้โหของดีๆทั้งนั้นนะฮะการ อี เอ็กซ์ แบบโคตรแจ่มๆเลยโอเคครับผมวันนี้เดี๋ยวเราพาให้ดูเซิร์ฟจีนหน่อยละกันนะครับซึ่งเซิร์ฟจีนเนี่ยข้อแตกต่างกับเซิร์ฟไทยเลยนะครับผมการแลกเนี่ยมันจะมากกว่าละกันนะฮะเห็นปะ limit ต่อเดือนผมอยู่หกใบเลยนะครับผมแล้วก็จะมีสิ่งที่เซิร์ฟไทยไม่มีคืออันที่สองครับผมเราสามารถเลือกการ์ด อี เอ็กซ์ อันนี้ได้เลยนะครับผมแบบเลือกนะอันนี้คือแบบเลือกนะแต่ต้องใช้หินอัปเกรดยี่สิบอันรวมถึงการ์ด SSR อีกสองใบละกันนะครับผมที่จะมาใช้งานด้วยซึ่งสำหรับผมเนี่ยผมรู้สึกว่าตอนนี้ยังไม่มาหรอกในเซิร์ฟไทยเนี่ยแต่ในอนาคตเนี่ยไม่แน่ละกันนะครับผมก็อาจจะเอาเข้ามาละกันนะฮะในเซิร์ฟไทยเนาะซึ่งอันนี้เนี่ยผมก็เป็นเทคนิคที่ผมใช้ทำมาตั้งแต่เซิร์ฟไต้หวันแล้วก็เซิร์ฟจีนนะครับผมในการที่ หาการ์ดยังไงนะครับผมให้ได้ง่ายง่ายที่สุดละกันนะครับผมผมก็ควรแลกประมาณนี้ละกันถ้าใครเล่นยาวๆเนี่ยผมกล้าพูดได้เลยนะครับผมการ์ดที่เพื่อนๆใส่แต่ละใบเนี่ยจะเป็นการ์ดซ้ำๆครับผมแต่การ์ดซ้ำๆพวกนี้นะฮะจะเป็นการ์ดที่บวก status ได้โคตรเยอะเลยนั่นเองนะครับผมรวมถึงเขาจะไม่ค่อยสนใจวงกลมในนี้เท่าไหร่แล้วนะครับผมไอ้พวกเพิ่ม ไอ้พวกตารางธาตุตรงนี้นะฮะเพราะว่าพอเราขึ้น ยู อาร์ มาได้เนี่ยมันก็จะเป็นแบบว่า limit เลยนะครับผมเราสามารถแทนธาตุทุกๆธาตุได้หมดเลยนั่นเองนะจ๊ะ infinity เลย แต่อย่างที่ผมเคยบอกไปในคลิปที่แล้วเลยละกันนะครับถ้าเพื่อนๆขึ้น ยู อาร์ มานะผมแล้วยังไม่สามารถบวกประมาณ สิบสอง หรือ สิบหก ได้นะครับผมยังไม่ค่อยแนะนำให้เพื่อนๆขึ้น ยู อาร์ เท่าไหร่นะเพราะว่าออฟลองนะครับผมของ SSR ถ้าเราตีบวกมา สิบหก ได้เนี่ยมันก็ดีพอๆกันละกันเนาะเออในช่วงแรกเนี่ยถ้าทรัพยากรยังน้อยๆอยู่นะฮะผมรู้สึกว่าทำ SSR บวก สิบหก ก็หรูแล้วแหละนะครับผมประมาณ ห้าหก ใบนะก็ถือว่า status เนี่ยเพิ่มเยอะแล้วนั่นเองนะจ๊ะซึ่งคลิปวิดีโอนี้น่าจะมีประมาณนี้ละกันนะครับผมสำหรับเทคนิคในการหาการ์ด ยู อาร์ แล้วก็การ์ด SSR แบบของแท้แล้วก็ของดีแล้วก็ของ rare ละกันนะครับผมในสไตล์ของผมละกันนะฮะซึ่งก็สามารถแลกรายเดือนได้ละกันนะครับผมแล้วก็ท้ายคลิปเนี่ยผมจะมีสุ่มเล็กๆน้อยๆผมสามสิบโลคำๆละกันนะครับผมท้ายคลิปก็สามารถแวะไปดูกันได้ละกันนะฮะซึ่งถ้าเพื่อนๆมีเทคนิคอะไรอีกเนี่ยผมก็สามารถมาเพิ่มเติมให้กับผมได้ละกันนะฮะก่อนจะจากกันไปนะครับผมนี่เลยครับผมกิจกรรมที่ผมบอกไปให้กับเพื่อนๆในต้นคลิปละกันนะครับซึ่งถ้ามีกิจกรรมที่เพิ่ม rate up การ์ดมาเนี่ยมันก็จะมีกิจกรรมที่เราสามารถแลกการ์ดได้นั่นเองนะฮะก็ตามนี้เลยละกันนะครับผมเราก็สามารถแลกการ์ดทั้งหมดที่เรามีได้เลยนะผมตามนี้เลยนะฮะแล้วก็เหมาะสำหรับคนที่ขาดการ์ดหนึ่งใบแล้วก็จะขึ้น ยู อาร์ ได้นั่นเองนะฮะแต่ต้องใช้หินตีด้วยนั่นเองนะครับรวมถึงก็มีกิจกรรมที่เราสามารถ turn ของแล้วก็แลกเปลี่ยนเป็นอย่างอื่นได้นั่นเองนะฮะรวมถึงในอนาคตเนี่ยตั๋วสุ่มตู้ rate up บางตู้นะครับผมอย่างเช่นตู้นี้นะฮะไม่สามารถซื้อตั๋วสุ่มได้ด้วยนะครับผมไม่สามารถใช้ไปซื้อได้เลยทำให้ผมรู้สึกว่าอาจจะเล่นยากนิดนึงนะครับผมแต่ก็ไม่ได้ถึงขนาดนั้นเนาะสำหรับตู้ rate up บางตู้ละกันนะครับผมผมก็เลยรู้สึกว่าอันนี้คือบอกไว้ก่อนละกันให้เพื่อนๆทำใจไว้ก่อนละกันสำหรับคนที่ชอบแบบถังซานได้เท่หรือว่าชอบแบบเจ็ดประหลาดสื่อเลเคอร์ได้เท่ละกันนะครับผมบางตู้เราอาจจะสุ่มไม่ได้ละกันนะแต่ก็สามารถทำกิจกรรมแล้วก็ได้รับตั๋วสุ่มฟรีได้เหมือนกันนั่นเองนะจ๊ะ
น่าคิดถึงทั้งเย็นแค่มองที่ภาพตอนไม่มีเธอคิดถึงเป็นบ้าภายนอกฉันทำเป็นซ่าแต่ภายในใจฉันยังไม่กล้าเพราะเรื่องเก่าทำยังเจ็บไม่กล้าเลยเฉียดผมผิดไปแล้วที่พลาดตอนนี้พี่สบายแล้วน้องไม่กลับไปคิดถึงน้องหรอก
ลืมเธอไม่ได้เลยยังลืมเธอไม่ได้เลยใน วันฉันคิดถึ
แต่สุดท้ายภาพในหัวมันยังจำคำที่น้องบอกถ้าลืมเขาได้เมื่อไหร่จะกลับไปถ้าไม่ชายคนนี้ไม่กลับใจยังปักหมุดชายเอาไว้หวังว่าสักวันน้องจะตอบกลับมา
งแค่เธอ ยอมให้ เธอเจอคนที่ดี ที่ในเรื่องฉันเข้าใจดีทุกทุกอย่าง